วันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้สื่อข่าวได้รายงานว่าชุดประดาน้ำของมูลนิธิร่วมกตัญญูจังหวัดลพบุรีได้ทำการค้นหาผู้สูญหายจากเหตุพารามอเตอร์ชนิดสองที่นั่งจมหายลงในน้ำบริเวณเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ตำบลมะนาวหวานอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีเมื่อช่วงเย็นของวันที่ สี่ มีนาคมที่ผ่านมาซึ่งหลังเกิดเหตุได้มีชาวบ้านเห็นเหตุการณ์จึงได้นำเรือประมงออกไปช่วยเหลือห่างจากฝั่งประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโลเมตรโดยสามารถช่วยเหลือได้เพียงหนึ่งคนซึ่งเป็นคนขับส่วนอีกหนึ่งคนที่เป็นชายที่นั่งมาด้วยกันจมหายไปพร้อมกับเครื่องพารามอเตอร์ โดยทางอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูจังหวัดลพบุรีได้นำกำลังอาสาสมัครจำนวน สิบห้า นายพร้อมเรือท้องแบนสองลำและทีมชุดประดาน้ำลพบุรีพร้อมอุปกรณ์ส่องแสงสว่างออกติดตามหาผู้สูญหายในน้ำพบเพียงเครื่องพารามอเตอร์ส่วนผู้สูญหายยังหาไม่เจอ จนกระทั่งในช่วงเช้าของวันนี้ทางชุดประดาน้ำยังคงระดมกำลังค้นหาผู้ที่ยังสูญหายอีกหนึ่งรายภายในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์โดยล่าสุดพบร่างผู้เสียชีวิตแล้วเบื้องต้นเป็นชายหนึ่งรายยังไม่ทราบชื่อ